สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เรามีเทคนิคการลวกเส้นเล็กใส่ถุงกลับบ้าน ไม่ให้เส้นกอดกันเป็นก้อนมาฝากนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ก็จะมีแค่เส้นเล็กเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ หลายๆคนนะคะ เวลาทานก๋วยเตี๋ยวนะ ก็จะชอบสั่งเส้นเล็กเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าสั่งกลับบ้านเนี่ยเป็นเส้นเล็กทีไรกอดกันเป็นก้อนตลอดนะคะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะสั่งกันนอกจากทานที่ร้าน แต่วันนี้เดี๋ยวพี่ขวดมีเทคนิคมาฝากค่ะ สูตรนี้เราได้มาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ว่าทำยังไงไม่ให้เส้นเล็กเขากอดกันเป็นก้อนเวลานำกลับมาบ้านค่ะ ค่ะหลังจากที่เราตั้งน้ำจนเดือดนะคะ ก็ลวกเส้นเล็กได้เลยค่ะ เราก็จะลวกจนเส้นเขาใสนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจุ่มในน้ำนะคะ อุณหภูมิปกตินี่แหละ จุ่มเขาไว้สัก 5 วินาทีนะคะ แล้วก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วเราก็จะมาเทใส่ชามนะคะ เราจะทำให้ดู2แบบนะคะ ว่าแบบไหนที่มันจะกอดกันเป็นก้อนน้อยที่สุดค่ะ โดยสูตรที่เราได้มาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เขาแนะนำว่าการที่จะทำเส้นเล็กไม่ให้กอดกันเนี่ย ให้เราใส่น้ำมันหมูนะคะ ก็คือใช้น้ำมันหมูเจียวนี่เลย เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปนะคะ สำหรับสูตรที่เราจะทดลองให้ดูว่ามันกอดกันเป็นก้อนนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมันพืชธรรมดานะคะ น้ำมันกระเทียมเจียวธรรมดาเลยค่ะ ใส่ในปริมาณที่เท่ากันทั้ง2อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาการลวก อัตราการลวกนะคะ โดยอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันพืชธรรมดานะคะ ก็คือให้เราใส่แล้วก็กระจายกระจายเขาแบบนี้เลยค่ะ เหมือนกับเวลาที่เราทานที่ร้านนะคะ ที่ร้านเขาก็จะใส่มาให้แบบนี้นะส่วนชามนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมันหมูนะคะ จะเป็นสูตรที่ทางร้านก๋วยเตี๋ยวบอกเรานั่นเองค่ะ ก็จะดูเห็นได้เลยนะคะว่าเส้นเขาก็จะกอดกันเป็นก้อนน้อยกว่าน้ำมันพืชนะคะ ดูความกระจายตัวนะ นี่นะคะ ชามนี้ก็คือน้ำมันพืชและชามนี้น้ำมันหมูนะคะ อันนี้เราพักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าชามที่เป็นน้ำมันพืชก็จะมีความกอดกันเยอะกว่านะคะ ชามที่เป็นน้ำมันหมูยังมีความแยกแยกตัวอยู่นะคะ นี่นะ ก็จะเปรียบเทียบกันง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ถุงดูกันบ้างนะคะ เหมือนกับเวลาเราซื้อกลับบ้านเลย ก็ใส่ถุงนะคะสำหรับถุงแรก เดี๋ยวเราจะนำไปใส่น้ำมันพืชค่ะ นี่นะคะก็คือทำเหมือนเราซื้อกลับบ้านเลยนะ คลุกๆนะคะ ถุงนี้จะเป็นน้ำมันพืชนะ ถุงนี้เราก็จะใส่น้ำมันหมูนะคะ ทำเหมือนกันกับใส่ชามเลย ตรงนี้ที่เราทดลองทำให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะใส่ชามหรือใส่ถุงนะ ตรงนี้จะใช้เวลาในการลวกเส้นเท่ากัน ทำทุกอย่างเหมือนกันทั้งสองแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงไหมสำหรับการที่เราใส่น้ำมันหมูจะทำให้เส้นเล็กกอดกันน้อยกว่าน้ำมันพืชนะคะ ตอนนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชามแรกกันนะ ชามนี้จะเป็นชามที่เราใส่น้ำมันพืชนะคะ ก็จะเห็นเลยนะว่าเขาจะกอดกันเป็นก้อนอยู่นะคะ นี่นะ ส่วนชามที่เป็นน้ำมันหมูนะคะ ก็กอดกันเป็นก้อนไหม ก็กอดกันเป็นก้อนเหมือนกัน แต่ว่าก็จะน้อยกว่านะคะ การแยกตัวของเส้นเขาเนี่ยจะมากกว่า ดูได้เลยนะคะ คราวนี้เรามาดูแบบซื้อกลับบ้านกันบ้างนะคะ แบบซื้อกลับบ้านนะ ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ก็เหมือนกับว่าเราซื้อกลับบ้านมาพอดีนะ ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงค่ะ เรามาดูแบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่เราใส่น้ำมันพืชค่ะ ส่วนถุงนี้จะเป็นน้ำมันหมูนะคะ เวลาเราจะทานนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นก้อน ยังเป็นก้อนอยู่นะ เนี่ย มันก็จะคลี่ตัวยากนะคะ ส่วนชามนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำมันหมูนะ ถามว่าเกาะเป็นก้อนไหม เขาก็จะเกาะเป็นก้อน แต่ว่าอัตราการคลายตัวของเส้นนะคะ ก็จะเยอะกว่าเนี่ย ถ้าเราเขี่ยๆเขา นิดนึงแบบนี้นะคะ เขาก็จะหลุดออกมาเป็นเส้นๆได้ง่ายกว่านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเทคนิคที่เรานำมาฝากกันสำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาในการซื้อเส้นเล็กกลับบ้านแล้วกอดกันเป็นก้อนหรือว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ลองนำมาทำกันได้เลย วิธีง่ายๆนะคะ ก็คือแค่ให้เราลวกเส้น เสร็จแล้วให้เรานำมาจุ่มในน้ำเย็นเพื่อล้างแป้งล้างคราบแป้งออกให้หมดนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็นำมาใส่เป็นน้ำมันหมูนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนี่นะคะ ก็คืออัตราการกอดกันของเส้นก็จะน้อยกว่าน้ำมันพืชนั่นเองค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆที่มาแนะนำกันนะคะ อย่าลืมลองทำกันค่ะ